ครับ อันนี้มันพันเกล็ดมังกรนะครับ อันนี้แปลงแปลงสาธิตที่มาทำตอน เอ่อปลูกในแปลงสาธิตหนึ่งสิงหา อันนี้เรามาปลูกไว้ที่หลังบ้านนะครับ อันนี้เง่านี้ประมาณสัก
สี่ฝ่า
สี่สิบโลห้าสิบโลได้ไหมครับ
ไม่รู้
แล้วเอากิโลมาชั่งแล้ว
<laughs> ต้องชั่ง
อันนี้อันนี้ปลูกที่หนึ่งสิงหาตอนนี้ เอ่อตอนนี้อยู่ที่สิบสามเดือนนะครับ เง่านี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบกิโล
ต่อ หัวใหญ่หัวใหญ่
ห้าสิบกิโลไม่น่าจะขาดนะครับ
ต้องชั่งดู
ครับนี่คือแปลงสาธิตเนี่ยอันนี้เราเราขุดขึ้นมานะอันนี้ให้ อันนี้คือเจ้าของแปลงสาธิตนะคุณสำราญนูรักษาอยู่ที่บ้านบ่อลิง
เอาถ่ายไปแลบลิ้นอีก
อืม โอ้โหครับนี่ลำต้นก็สมบูรณ์นะ อันนี้เราเลยวันนี้เราจะเอาไปโชว์งานนะครับ อันนี้ชุดนี้มันห้ากิ่ง อันนี้เราตัด ตัดเอ่อขยายพันธุ์ไปรอบนึงนะครับ อันนี้รอบสองตอนที่หกเดือนเราตัดขยายพันธุ์ไป ครับอันนี้ก็เป็นครบที่สิบสามเดือน วันนี้เราจะเอาไปจัดงานเอาไปโชว์ เรื่องพันธุ์มันนะครับ ครับก็จบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ